ดีจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องสาวฮวยบ้านนา มื้อนี้ก็พาพี่น้องนี่ล่ะจ้า มาหาซอกมันแซง พ้อแล้วเด้อจ้า เครือสองเครือ แม่เรากำลังกลนเบิ่งอยู่จ้า
สวัสดีจ้า
มาลุ้นกันจ้า สิหมานบ่จ้า ลองกลนเบิ่งจ้าว่าเพิ่นสิมีบ่ ซอกหาไปเรื่อยๆเด้อจ้า มันบ่มีแล้วเนาะแม่ ซอกเอา
หมดแล้ว
หม้องละเครือสองเครือ
เสีย
อันนี้ก็เครือเพิ่นเด้อนี่จ้า
เสียเลย
ใบเพิ่นซะละ โอ้ จ้า เครือเพิ่นเป็นบ้องเป็นบ้องจ้ะ
จริง จริงเสีย
ใบเพิ่นก็อยู่ข้างเทิงเด้อจ้ะ มันเหี่ยวบ่ละใบก็ได้ ยามนี้นี่ใบมันตาย เหลือแต่เครือ <laughs>
เอาให้เลย นี่
อืม จ้ะ
เอาห่างเอา
มักหลายกับหากไม้เนาะ มันแนวเพิ่นจ้ะ คู่กันกับหากไม้ ถ้าบ่มีหากไม้เพิ่นก็สิบ่อันนั้น มันสิมักอยู่แต่ในหัวใหญ่ มันเข้าหากไม้เนาะ <laughs>
อึดอยากก็เกี่ยวคอดเขา
อืม สองหัว จ้ะ
จับฟังซะนะ
เห็นหัวแล้วจ้า ใครอยู่ดินมันก้นง่าย แม่เราก็สิได้ก้นง่ายๆ แม่ <laughs> คันเป็นหินนี่ โอ๊ย บ่ได้กินจ้ะ เสียมใหม่บ่เข้า เลยเอาเสียมเก่าคือเก่า ได้ไปฝนก่อนเนาะ ยังบ่ได้ใช้งานมันบ่เข้าแหม
เย้
โอ้ งามแท้
คนอยู่ในนี่เนาะ
อืม
หัวนึง
หัวหนึ่งเห็นละ
อันนี้ต้องหักอีก นี่หน่อย
หมานแท้ ก้นหัวน้อยได้หัวใหญ่ <laughs> ก้นหัวใหญ่ได้หัวน้อย
เย้ เออสับสันไม่ไหนไหน
อืม
ไม่ปวดเลยหรอ
ก้นไปก้นมาบ่เห็นบ่บัดนี้
เห็นยัง
<laughs>
อืมเห็นนะ แดงจริง
อืม
ๆตา
<laughs> อืม มันเป็นพันธุ์หัวยาวนี่ พันธุ์นี่ ลงลึก มันแซงก็มีหลายสายพันธุ์เนาะ พันธุ์หัวป้อม พันธุ์หัวยาว อันนี้เป็นพันธุ์หัวยาว
เดี๋ยว ปอกให้พร้อมเลย
โอ้ ขาวจุนพูน
ปวดรวด
ปอกเปลือกมาพร้อม
ยังไงเด้อ ดินงามงาม มันเห็นจะหอยไง
<laughs> หัวงามแท้ อ้าว กักกักอยู่
อย่าง อย่างนี้ อืม หักกันมา
เขาหักไหม อืม
โอ้ยร้อยนะเพราะมันเห็นเนาะเชื่อที่จะวิ่งร้อยนะเพราะมัน โอ้ร้อยหาต้นไม้อีเดียเนาะ
อืม ร้อยเขาไปหาหักไม้ คืออันติ้งเพิ่นร้อยไปบักไกลเนาะ
อืม
จกเอารถบ่
น่าสิจกเอาสิเห็นสิสิ
<laughs> เด้
อืม
อืม พันหัวยาว เขาหักไม้งามอยู่จ้ะ
ตอนนั้นนั่นเนาะ
อืม ไผยุ่นเป็นต้นไม้ตายเด้อจ้ะ เพิ่นก็เลยก้นได้ง่าย
หาไว้ใจใครแน่เนาะ
เออ
เออหัวงามงาม
คันเขาหักไม้หัวงามโลดเนาะ
อืม
อืม
อืมหาไว้ อืม
เขาหัก
งามด้วย
เด้อจ้ะเครือเพิ่น
นะ
นี่ใบเพิ่น
นี่ฮะ งามเลย
จ้ะ เริ่มจะตายละใบเพิ่นก็ได้
งามงามนี่เราไปเอา ลงเลิกนี่เหรอเนาะ
อืมหม้องนี้ดินก้นยาก เลิก
ลงลงลง เดี๋ยวนะ เนี่ย ปอกความอ่ะ
อืมปอกพร้อมขาวจุนพุน
อ่ะปอกให้พร้อม
พร้อมที่จะดึงเลย อืมเหลื่อมตา
แม่น
จ้ะแม่นมันแสง
แม่น
อื
แม่น
มเหลื่อมตา
เนี่ย
อืม เขากอไผ่
จ้ะ
หัวเก่าเพิ่น เหลื่อมตาจักหน่อยเด้อจ้าถ้าว่ามันแดด บ่ได้อยู่ในร่มละ <laughs> ย้ายหม้อง อืม <laughs>
โอ้ย ก็ได้ นี่ก็มีอีกตัวน่ะ
คนโคลยออกมาเลย
อ่ะอันนี้นั่นซ้ำ
อืมคนง่ายอยู่แต่ว่ามันเป็นต้นไผ่เขาในหากไผ่เนาะบ่เลิกเด้ แต่ว่าเขาหากไผ่เอายากแน่หน่อยนึง
งามอยู่จ้ะ
<laughs>
งามอยู่ เนี่ยเป็นน้ำหักน้ำปัดน้ำกุดมาตั้งแต่เนี่ย
งามแท้
หักไผ่ออก เออมันหักไผ่
โอ้โห
เอาเกินหักไผ่สิ
แม่เรานึกว่ามันหากไผ่
จับ
สองหัว
นี่นี่อันซับอ่ะ
อืม
งามเด้
หัวงามเว้ยบังนี่อืม
หักไผ่ตายเลย
งามอยู่จ้า จ้ะพี่น้อง กลมันแซงแล้ว พาพี่น้องมาเก็บผักขม น้องเคยกินบ่น้อ
แกงใส่ปลา
แกงใส่ปลาแซ่บเด้อจ้ารสชาติมันก็จะออก ขมๆหน่อยนึง
ต้นว่าทันใหญ่
หัวตะเกิดเนาะ มันเกิดจากไร่นาตามธรรมชาติเรานี่เด้อจ้ะ
จำนี้แล้วเขาบ่ขม เขาบ่ขมหลาย
แก่หลายมันจะขมแรงติ
อืมต้นแก่แล้วนะ
พอดีกินมันค่อยบ่หยาบเนาะแก่หลายมันหยาบ
อืม แก่แล้วเราก็ขมกินบ่แซ่บ ให้เลยว่าอย่างนี้
ให้เทิงเหี่ยวย่างผ่านมา
ไปซุ่ม ซุ่ม
กำลังพอดีแกง แกงใส่ปลาค่อใหญ่แซ่บ
แกงค่อยๆ
น้ำซดน้ำขมอ่อล่อมหน่อยนึง
ตะเกียง <laughs> นี่ อีกตัวก่อน นี่ถุงบ่
บ่มีถุงบ่ได้เอาถุงมานำ
ถุงขนมเยอะ ขนมอยู่รถนี่ เก็บซ้ำนึงก็ไม่ได้กินข้าวคำจ้ะ ต้นน้อยเลย
ต้นน้อยเนาะ แต่ว่ากำลังแซ่บเดะล่ะยำกินพอดี แม่ ย่างหายผักขม ต้นบ่ทันใหญ่เนาะ ผลงานเรามื้อนี้โอ้ ได้หลายเติบ จ้ะคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องสาวฮวยบ้านนากับแม่เด้อจ้าสวัสดีจ้า
เออ สวัสดีจ้า